ปรเมศ อาจวิไลมีอาการกลัวเครื่องบินขายบัตรหมด หกหมื่น ใบ หกหมื่น ที่นั่งภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สิ่งที่เราจะเจอกับเกาหลีใต้เราจะเจออะไรกันบ้าง ถ้าเกิดเราสื่อสารกันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะพลาดง่ายๆหน้าประตูแล้วทำให้เสียประตูได้ เอาละครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็หลังจากที่เราคุยกันในเรื่อง ยี่สิบสาม ตัวผู้เล่นที่อิชิเนี่ยเรียกมาติดทีมชาตินะครับผมวันนี้นะผมใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้สุดๆแล้วนะครับผมวันที่ถ่ายนี่คือวันที่ สิบเจ็ด มีนานะครับผมซึ่งนัดที่เราจะแข่งฟุตบอลโลกนัดที่ สาม ในเกมคัดเลือกนะครับผมจะเจอกับเกาหลีใต้เกมเยือนก่อนนะครับผมเวลา หกโมงที่สนามโซล World Cup Stadium นะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา หกโมงตรงตามที่บอกไปนะครับผมก็วันนี้เราจะมาคุยกันนะว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างและเราควรทำยังไงรวมถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมเนี่ยคิดว่าอิชิจะเลือกใช้ในเกมเกมนี้นะครับผมโดยก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมาคุยกันก่อนนะครับผมคุยกันก่อนในเรื่องข่าวสารนะครับผมว่าเออมีข่าวสารอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมก่อนที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะไปเตะกับเกาหลีใต้ในเกมคัดบอลโลกนะครับผมโดยวันที่ สิบสี่ มีนาที่ผ่านมานะครับผมนักเตะทีมชาติไทยนะครับผมทุกคนนะครับผมที่ไม่รวมกับนักเตะต่างแดนนะทุกคนที่เล่นในไทยลีกเนี่ยได้เข้ามารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เริ่มการฝึกซ้อม session แรกเลยนะครับผมแล้วก็มีข่าวจะมาแจ้งด้วยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปรเมศ อาจวิไลนะครับผมนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมที่ยิงไปเก้าประตูใน ยี่สิบ เกมเนี่ยมีอาการกลัวเครื่องบินนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวหรือไม่นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมก็อันนี้ก็จริงแท้แน่นอนไม่แน่ใจแต่ว่าก็มีข่าวมาเกี่ยวกับว่าเออเวลาเมืองทองไปเตะเกมเยือนนัดต่างๆถ้าเกิด เกมมันต้องเดินทางไกลเนี่ยเมืองทองก็จะนั่งเครื่องบินเนี่ยไปที่จังหวัดนั้นๆเพื่อที่จะลดอาการเหนื่อยของนักเตะลงแต่ว่าปรเมศเลือกที่จะนั่งรถบัสไปกับสตาฟโค้ชเพื่อที่จะเหมือนกับอาการกลัวเครื่องบินเล็กน้อยนะครับผมก็ผมก็ไม่รู้ว่ากลัวมากกลัวน้อยเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเคสนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในโลกฟุตบอลนะครับผมก็ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมก็คนเราก็กลัวกันได้นะครับข่าวสารเรื่องต่อไปนะครับผมก็คือเกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะ fever ในนัดนี้เลยนะครับผมก็คือเกาหลีใต้ขายบัตรหมด หกหมื่น ใบ หกหมื่น ที่นั่งภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมก็ไม่รู้จะเข้ามาดูทีมชาติไทยหรือเข้ามาดูซูเปอร์สตาร์ดังของเขาเหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากของเราเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเออเขาก็เข้ามากันเยอะทีเดียวเชียวนะครับอ่ะเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องกฎสามข้อของอิชินะครับกฎเหล็กสามข้อเลยนะครับผมที่เปิดเผยออกมานะครับผมก็ต้องทำให้ได้นะครับผมข้อแรกนะครับผมนักเตะต้องมีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลาอันนี้ดีนะครับผมยิ่งเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยผมก็เรียนมหาลัยญี่ปุ่นแล้วก็ไปฝึกงานที่บริษัทญี่ปุ่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ strict แล้วก็เคร่งในเรื่องของการเข้างานออกงานหรือว่าตรงต่อเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะมากๆเลยนะครับผมเรื่องที่สองนะครับผมนักเตะเนี่ยต้องดูแลสภาพร่างกายให้ดีนะครับและต้องสมบูรณ์ตลอดเวลานะผมไม่ว่าจะเกิดอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ควรบอกทีมแพทย์หรือว่าสตาฟโค้ชนะครับผมเพื่อที่จะ recovery แล้วก็รักษากันต่อไปให้ดีที่สุดแล้วก็กลับมาสมบูรณ์เร็วที่สุดนะครับผมอันนี้ก็ อ่ะมีเล็กๆน้อยๆก็ต้องแจ้งให้ทราบนะผมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวนักเตะแล้วนะครับผมว่ารักษาสภาพร่างกายได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมและข้อที่สามนี่ข้อสำคัญที่สุดเลยนะครับผมห้ามนำข้อมูลภายในทีมไปบอกสื่อหรือคนรู้จักนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะยุคไหนๆก็ตามแต่นะครับผมจะมีสื่อนะครับผมสื่อที่สนิทกับนักเตะก็ตามแต่หรือว่าสื่อที่วงในอะไรก็ตามแต่นะครับผมก็ได้เอาข้อมูลบางส่วนในแคมป์ทีมชาติเนี่ยออกมาทำข่าวทำสกู๊ปนะครับผมก็อันนี้ก็ขอนะครับผมไปถึงสื่อมวลชนนะครับผมว่าเขาออกกฎข้อนี้มาแล้วก็ไม่ต้องไปพยายามที่จะขอข้อมูลในแคมป์ทีมชาติออกมาทำสกู๊ปนะครับผมเพราะว่าเออมันเป็นส่วนที่สำคัญจริงๆนะครับผมก็คือแบบว่าเรื่องแท็กติกหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอามานะครับผมเพราะมันเป็นแคมป์ทีมชาติมันเป็นแคมป์ที่เขาเรียกว่า confidential นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออเขาเรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไรเขาเรียกแบบว่า เอออย่าเอาออกมาดีกว่านะครับผมก็ช่างมัน <laughs> ตรงนั้นนะครับโอเคแล้วก็สิบเจ็ดมีนานะครับผมก็เป็นวันที่ถ่ายอยู่วันนี้นะครับก็ก่อนที่จะเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้ในวันที่สิบแปดเนี่ยทีมชาติไทยก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผมก็ในวันพรุ่งนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับผมก็วันพรุ่งนี้เนี่ยที่ผมถ่ายคลิปวันที่สิบแปดนะครับผมทีมชาติไทยจะบินไปที่เกาหลีใต้นะครับโดยวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ยสุภโชคเดินทางไปที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไทยเราจะบินไปเกาหลีใต้วันที่สิบแปดแล้วก็สิบเก้าเนี่ยเอเลสดอลเลาะนิโคลัสมิโกซันแล้วก็สุพนัทเหมือนตาจะบินตามมาสมทบอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น ข่าวสารเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าเรื่องของวันนี้นะครับผมก็มาแจ้งให้ฟาบฟาบเลย <laughs> มาแจ้งให้ทราบกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับผม มา มาดูในสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้กันนะครับเป็นเกร็ดเลยนะครับผมก็คือสิ่งที่เราจะเจอกับเกาหลีใต้เราจะเจออะไรกันบ้างสิ่งที่เราจะเจอเกาหลีใต้เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับผมก็คือเรื่องบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับผมเกาหลีใต้ได้มีการเปลี่ยนโค้ชนะครับได้ปลดโค้ชคนเก่าออกผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับผมได้ปลดโค้ชออกหลังจากจบศึกเอเชียนคัพไปนะครับผมก็เราก็จะต้องเจอบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับผมฝั่งเกาหลีเนี่ยได้แต่งตั้งฮวานซุนฮวงของขึ้นมานะครับผมเป็นโค้ชชั่วคราวนะครับผมเป็นโค้ชชั่วคราวนะครับแล้วก็จะมีทีมสตาฟเนี่ยเป็นพี่ป๊าของเรานะครับผมก็คือโค้ชเวียดนามเก่านะครับผมก็อยู่ในชุดสตาฟนี้ด้วยนะครับผมถามว่าทำไมเกาหลีถึงตั้งฮวานซุนฮงเข้ามานะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยมีความเข้าใจในเกมหรือว่าในบอลของเอเชียค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าเขาก็เป็นคนคุมทีมชาติเกาหลีใต้ชุดเอเชียนเกมที่เล่นที่ขวางโจวมั้งที่ประเทศจีนนะครับผมเขาก็ได้ คุมในส่วนของนั้นแล้วก็คิดว่าจะมีการเขาเรียกว่าเข้าใจในระบบเกมของเกมทีมชาติในทวีปเอเชียไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่าเรื่องต่อมานะครับผมก็เราก็จะต้องเจอในส่วนของนักเตะ top class นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลีคังอินจากปารีสแซงต์แชร์แมงคิมมินแจจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ซอนเฮอร์มินจากสเปอร์นะครับซึ่งลีคังอินกับซอนเฮอร์มินก็มีประเด็นร้อนเหมือนกันนะครับผมจากเอเชียนคัพที่ผ่านมานะครับผมก็น่าจะได้เคลียร์กันแล้วแหละเขาก็เลยเรียกเรียกมาติดทีมชาตินะผมเพราะว่าข่าวตอนแรกคือเขาไม่เรียกมาติดทีมชาติเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเล็กๆน้อยๆเล็กน้อยหรือเปล่าซอนเฮอร์มินแบบเจ็บนิ้วไปเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางของเรื่องนี้เป็นยังไงแต่ว่าก็ตอนแรกโดนบทลงโทษไปก็คือจะไม่เรียกมาติดทัพแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วก็มาติดทัพเกาหลีใต้โสมแดงเพื่อที่จะมาเจอกับทีมชาติไทยนะครับผมอ่า เรื่องต่อไปนะครับผมเกาหลีใต้มี basic ที่แน่นนะครับผมรูปร่างหนานะครับผมแล้วก็มีการเล่นที่แบบสไตล์วิ่งสู้ฟัดวิ่งไม่หมดนะครับผมทำให้แผนการเล่นของอ่าเกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นแบบไม่ว่าจะเล่นแผนการเล่นไหนนักเตะทุกคนสามารถวิ่งได้ไม่ว่าจะเป็นเล่นหลังสามแล้วก็เล่นวิงแบ็กอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะวิ่งขึ้นลงได้ตลอดเวลาเพราะว่าเขามีความฟิตแล้วก็มีอะดรีนาลีนแบบว่า ดี เอ็น เอ ในการเล่นแบบวิ่งสู้ฟัดค่อนข้างที่จะสุดยอดมากนะครับของของเกาหลีใต้นะวิ่งไม่มีหมดสู้สู้แบบเต็มเกมนะครับผมไม่ว่าจะ เก้าสิบ นาทีเองก็ตามหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ตามนะครับผมก็วิ่งวิ่งตลอดไม่มีเหนื่อยเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเจอผมคิดว่านะในส่วนของเกมสวนกลับในส่วนของบอล set piece ในส่วนของบอลยกที่พูดมามันก็ทุกอย่างเลยนะเอาเอาเป็นว่าเราต้องเจอกับพวกนี้เนี่ยอันตรายหมดทุกรูปแบบเพราะว่าเกาหลีเป็นทีมที่ เขาเรียกว่า top class นะครับผมเป็นทีมที่อยู่ระดับต้นๆของโลกแล้วก็อยู่ระดับต้นๆของทวีปเอเชียนะครับผมก็นี่ก็คือทุกอย่างที่เราจะต้องเจอกับเกมเกมนี้นะครับผมก็เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชมี top class มีนักเตะ top class มีการเล่นที่แบบหลากหลายรูปแบบมีนักเตะที่แบบเออเล่นเข้ากับโค้ชไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็สามารถที่จะยืดหยุ่นในเรื่องของตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็อันตรายทีเดียวเชียวนะครับผมในส่วนตรงนี้แล้วก็ในสิ่งที่ทีมชาติไทยควรทำนะครับผมก็มีหลากหลายมากมายนะครับผมก็เราไปดูในสิ่งที่ทีมชาติไทยควรทำกันนะครับสิ่งที่ทีมชาติไทยควรทำนะครับผมก็เราก็ควรเอาประสบการณ์นะครับผมแล้วก็เอาทักษะแท็กติกที่เราได้มาจากอิชิในเกมอ่าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพมาใช้ในเกมทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกนัดที่สามและนัดที่สี่นี้นะครับผมโดยเราจะพูดนัดที่สามก่อนนะอ่ะสิ่งที่เราควรทำหลักๆเลยนะผมก็คือเราต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกม เก้าสิบ นาทีนะครับผมเราต้องเล่นให้รอบคอบนะครับผมมีวินัยทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับผมเราต้องช่วยกันเล่นสื่อสารให้ดีนะครับผมสื่อสารไม่ว่ายังไงสนามไม่ต้องห้ามเงียบเราต้องสื่อสารกันนะครับผมไม่ว่าเป็นเกมรุกเกมรับนะครับผมเราต้องเล่นให้ชัวร์นะครับผมจบให้ได้นะครับกดให้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะอ่ะมีโอกาสอะไม่ว่าจะคิดว่ายิงเข้าหรือยิงไม่เข้าเราต้องกดไปก่อนแล้วต้องยิงให้ได้ก่อนให้ให้แบบเขาเรียกว่าไง กดเขาให้อยู่อะให้เขาเกรงเราก่อนนะครับผมก็เออมันอาจจะใช้พละกำลังที่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมอิชิก็ต้องวางแผนในส่วนของตัวผู้เล่นให้ดีๆเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราเนี่ยมีเกมบุกที่หลากหลายมากขึ้นจากเกมเอเชียนคัพนะครับผมก็อ่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็ได้ชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยกลับมาติดทีมชาติด้วยผมคิดว่าชนาธิปสรงกระสินธ์น่าจะ มาช่วยในส่วนของการเติมเต็มในการเล่นเกมรุกที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าลากไปก็ดีหรือว่าแทงทะลุช่อง killer pass ต่างๆนานาการโยนบอลตาม sense ของชนาธิปเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกินคาดหลายๆลูกนะครับผมผมก็คิดว่าชนาน่าจะเข้ามาช่วยในส่วนตรงนี้ได้ดีเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอ่าอีกที่อีก <laughs> ลิ้นพัน เรื่องสุดท้ายนะครับผมที่เราควรทำก็คือเราห้ามประมาทท้ายเกมนะครับผมอย่างที่บอกนะครับเกาหลีใต้เป็นทีมที่วิ่งสู้ฟัดนะครับผมก็เออไม่ว่าจะกี่นาทีที่เท่าไหร่แล้วเขาวิ่งตลอดเวลาเขาไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับเราจะเหนื่อยแน่นะครับผมเกมนี้ผมบอกเลยว่าเราเหนื่อยแน่นะครับผมแต่ยังไงเราก็ต้องเอาแต้มกลับบ้านให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มหรือสามแต้มนะครับผมคิดว่าเราสู้ได้นะครับก็อย่าประมาทนะครับผมไม่ว่าจะนาทีที่แปดสิบเก้าหรือนาทีที่เก้าสิบบวกแล้วเนี่ยก็อย่าประมาทเขานะครับผมก็เล่นให้เต็มที่เล่นให้ รัดกุมเล่นให้มีความมีวินัยนะครับผมก็จะสามารถสู้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับผมอ่าเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่อง สิบเอ็ด คนที่ผมคาดว่าเขาจะใช้ลงในเกมเกมนี้นะครับอ่ะก่อนที่จะมาเข้าเรื่องนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมก็อ่ะคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนเข้ามาดูค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเขาเรียกว่าการสื่อสารการคอมเมนต์กันการสื่อสารกันผมชอบมากเลยผมผมชอบที่จะไปตอบคอมเมนต์แล้วก็อ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมก็มีคอมเมนต์ที่ดีและคอมเมนต์ที่ไม่ดีก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็อ่ะผมก็จะมาดูแล้วก็พัฒนาในต่อไปนะครับผมก็ถ้าเกิดคอมเมนต์ที่มันรุนแรงมากเกินไปผมก็จะเออเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลิปที่แล้วนะครับผมมามาดูในเรื่องของ สิบเอ็ด คนในส่วนของต่อไปเลยนะครับผมในเรื่องของ สิบเอ็ด คนที่ผมคิดว่านะครับเขาก็จะน่าจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นแผนการเล่นเดิมของอิชิเขานะครับในอ่าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนะครับผมอ่ะก็ขออภัยก่อนนะครับผมผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะว่าเออมันอะดรีนาลีนมันหลั่งนะครับเพราะว่าเออทีมชาติไทยเรารักนะครับเราก็จะพูดเร็วนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยเดี๋ยวผมจะพูดให้ช้าลงอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับอ่ะผู้รักษาประตูช้าไปผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับ คำขำเมื่อกี้ โอเคผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็มีการเล่นลูกเท้าที่ดีนะครับผมอ่ามี killer pass ที่ half volley ไปให้สุพนัทเมื่อทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะครับผมแล้วก็อ่ามีหลายๆอย่างที่ดีมีการคุ้นชินกับแผนการเล่นของอิชิได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนะครับผมเขาก็เล่นเกือบทุกแมตช์มีแค่แมตช์เดียวที่ไม่ได้เล่นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบุญเกียรติเนี่ยที่ติดทีมชาติครั้งแรกของเขานะผมคิดว่าเท่าที่ดูในคลิปของ Changsuek Official ใน YouTube นะครับผมก็คิดว่า basic เขาดีเลยนะครับผมก็มีการลูก complete เนี่ยเกือบทุกลูกที่เห็นนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอืมมันก็ดีแหละพี่มี basic ดีแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยังเบียดสู้อ่าปฏิวัติคำไหมกับสลานนท์อนุอินทร์ยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าด้วยเรื่องแท็กติกด้วยเรื่องอะไรเนี่ยยิ่งเป็นอิชิเข้ามาคุมทีมมันจะมีในเรื่องของเกมบิวอัพมากยิ่งขึ้นอ่าผมก็เลยคิดว่าบุญเกียรติก็คงจะเป็นมือสามไปก่อนนะครับเพราะว่าการเล่นบิวอัพเนี่ยมันต้องใช้แท็กติกที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ต้องแน่นพอสมควรเลยนะครับผมถึงจะทำออกมาได้ดีนะครับผมเพราะว่าเออส่วนตัวผมผมก็เคยเล่นในทีมที่ coach เนี่ยให้บิวอัพขึ้นมานะครับผมผมก็รู้ว่าเออมันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันต้องสื่อสารกับแผงสี่คนกองหลังด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราสื่อสารกันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะพลาดง่ายๆหน้าประตูแล้วทำให้เสียประตูได้นะครับผมผมก็เลยคิดว่าปฏิวัติคำใหม่เนี่ยเคยเล่นกับอิชิมาเมื่อเอ่อทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะครับผมแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็ลงลงเล่นได้เยอะนะครับผมแล้วก็น่าจะสื่อสารกับ back four ได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะผมก็คิดว่าปฏิวัติคำใหม่ลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมแบ็กสี่เราเริ่มจากเซนเตอร์แบ็กสองคนนะครับผมก็น่าจะชุดเดิมนะ back four ผมคิดว่าชุดเดิมเลยนะครับผมเซนเตอร์แบ็กสองคนก็คือพันษาเหมวิบูลย์ยืนคู่กับเอเลียสดอลเลาะนะครับอ่ะในส่วนของฝั่งขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสันแล้วก็ธีรทรบุญมาทันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น back four ตัวหลักของอิชิเลยนะครับผมที่เรียกเข้ามาแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องใช้แน่ๆนะครับผมใน back four สี่คนนี้นะครับผมมาดูในส่วนของกลางรับกันบ้างนะครับกลางรับสองคนนะครับผมผมคิดว่าน่าจะใช้ในส่วนของจัตเตอร์เวเทพป้อมพันธ์นะครับยืนคู่กับเพดลฉ่ำรัศมีอันนี้ก็เป็นคู่หูทีมชาติที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเอเชียนคัพนะครับผมวีเทพขึ้นพีรดลซ้อน พีรดลขึ้นวีระเทพซ้อนแล้ววีระเทพก็สามารถที่จะเล่นเป็นตัว กองหลังได้ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับผมก็จะสามารถทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีกองหลังถึงห้าคนก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้นะครับผมในส่วนของวีระเทพและพีรดลนะครับผมก็ผมคิดว่าเออน่าจะเล่นในส่วนของตรงนี้นะครับผมในส่วนของสองผู้เล่นนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นกลางรับสองคนนะครับผมกลางรุกสามคนเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับผมผมคิดว่าชนาธิปลงแน่นะครับผมน่าจะเป็นกัปตันทีมด้วยนะถ้าผมดูขาไม่ผิดนะครับผมอ่ะชนาธิปน่าจะลงตรงกลางนะครับผมเป็น playmaker นะครับผมเป็นตัวทำเกมตรงกลางเป็นตัวฟรีนะครับผมคิดว่านะเพราะว่าอ่าทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะครับผมสุภโชคเล่นตรงนี้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเอกนิษฐ์ถอนตัวสองชนาธิปไม่มาสุภโชคก็เลยต้องมาเล่นตรงนี้แทนนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นชนาธิปเล่นนะครับผมชนาธิปน่าจะปรับตัวเข้าอิชิได้รวดเร็วนะครับผมเพราะว่าหนึ่งชนาธิปเคยเล่นที่ญี่ปุ่นสองโค้ชเป็นคนญี่ปุ่นน่าจะเข้าขากันได้ดีและเข้าใจเทคนิคแล้วก็แท็กติกในเรื่องของตรงการเล่นฟุตบอลสไตล์บิวอัพได้ดีแล้วก็ชนาเคยไปเล่นญี่ปุ่นโค้ชเป็นคนญี่ปุ่นก็น่าจะเข้าขากัน very good นะครับฝั่งซ้ายเป็นสุภโชคสารชาตินะครับผมอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ยังยิงไม่ได้นะครับผมแล้วก็ทีมคอนซาโดเรซัปโปโรก็ยังเก็บชัยไม่ได้สักนัดเดียวก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุภโชคสารชาตินะครับผมจะเล่นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผมปีกซ้ายนะฝั่งขวาเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับผมคิดว่ายังไงก็ตามแต่สุพนัทเหมือนตายังไม่ได้ลงในอ่า โอ เอช แอล นะครับ โอ เอช เลเว่น นะครับยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเอ้ยลงตัวสำรองนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะยังใช้สุพนัทในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับผมก็เอามาให้น้องมันเอ้ยไม่ใช่น้องนี่รุ่นเดียวกันเออเอาให้มันแบบว่าให้ สุพนัทเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เค้นศักยภาพออกมาผมคิดว่าเขามีศักยภาพดีศักยภาพที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมแต่ว่าทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่าที่เท่าที่ผมเห็นในทัวร์นาเมนต์ที่แล้วเนี่ยสุพนัทค่อนข้างจะเล่นเก่งแล้วก็ดู ไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะผมก็อยากให้กลับมาเป็นตัวของตัวเองเหมือนตอนที่เล่นอยู่บุรีรัมย์และติดทีมชาตินะครับผมอ่าผมก็เอาใจช่วยตอนส่วนของนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของตำแหน่งสุดท้ายก็คือหน้าเป้านะครับผมหน้าเป้าผมคิดว่าจริงๆอ่ะผมลังเลมากเลยจะคิดว่าน่าจะสุภชัยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลือกปรเมศนะครับผมก็ต้องดูอีกทีนึงนะฟอร์มการเล่นในในสนามแล้วก็แท็กติกที่เขาจะเข้าใจแท็กติกของอิชิมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าน่าจะใช้ปรเมศนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมปรเมศเนี่ยลากลากเลื้อยได้ไปกับบอลได้ดีนะครับสองมีความเร็วนะครับผมสามารถที่จะกลับมาเล่นเกมรุกได้นะครับผมแล้วก็อาจจะใช้ความเร็วในส่วนนี้เนี่ยสวนกลับได้นะครับผมแล้วก็สามารถยิงได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเออเป็นตัวกองหน้าที่แบบรับได้อย่างเดียวแต่ยิงไม่ค่อยคมแต่ว่าอันนี้เขาก็ยิงคมได้พอสมควรนะครับผมอันนี้ก็สิบเอ็ดคนนะครับผมที่ผมคาดการณ์ว่าจะได้ลงเล่นนะครับผมผมก็ไม่รู้จะถูกหรือผิดนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมหนึ่งชั่วโมงก่อนการแข่งขันนะครับผมรอติดตามหน้าหน้าเพจเลยนะผมว่าอ่าสิบเอ็ดตัวจริงที่จะลงกับเกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นใครนะครับผมหนึ่งชั่วโมงก่อนการแข่งขันก็คือห้าโมงเย็นจะประกาศนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกในช็อตอีกทีแล้วกันนะครับว่าสิบเอ็ดตัวเนี่ยเขาใช้ใครบ้างนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดคนนะครับผมที่ผมคาดการณ์ว่าจะลงเล่นในเกมเกมนี้นะครับผมย้ำกันอีกทีนะครับผมทีมชาติไทยนะครับจะเจอเกมกับ จะเจอกับเกาหลีใต้เกมเยือนนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา หกโมงตรงเวลาประเทศไทยนะครับผมที่สนามโซล World Cup Stadium นะครับผมสนามความจุ หกหมื่น กว่าคนนะครับผมเขาก็เข้ามาเต็มประสิทธิภาพเต็ม max เต็มเหนียวเลยนะครับผมกับกับเกมเกมนี้นะครับผมก็เป็นกระแส fever เลยนะครับผมแล้วก็ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมแล้วเนี่ยเราเล่นกับเกาหลีใต้เกมเยือนเสร็จเราก็จะมาเล่นเกมเหย้าที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับผมอ่าก็ฝากเชียร์ฝาก ให้กำลังใจแฟนบอลด้วยนะครับเอ้ยให้กำลังใจนักเตะด้วยนะครับผมก็ทั้งสองเกมนี้นะครับผมจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีทางช่องของ Changsuek ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับผมก็เป็นสามช่องทางนะครับผมที่จะสามารถดูสองแมตช์นี้ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของของวันนี้แล้วนะครับผมก็มาพูดให้ฟังนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมว่าคุณคิดเห็นยังไงกับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนี้นะครับผมแล้วก็คุณอยากให้ ใครมาเล่นตำแหน่งไหนแทนที่ผมคิดไว้หรือเปล่าเพราะอะไรก็มาคุยกันได้นะครับผมผมเดี๋ยวผมจะไปตอบไล่ทุกตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมก็อ่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่มาเข้ามาดูในช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับผมก็อ่ะผมจะพยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็จะพยายามพูดให้มันช้าลงกว่านี้นิดนึงนะครับผมอ่ะก็สวัสดีครับบ๊ายบาย